สวัสดีครับ คราวนี้เป็นไพ่ ใบที่ 15 แล้วเนาะแต่หน้าไพ่หมายเลข 14 เพราะว่า ไพ่ใบแรกของเราก็คือเลข 0 อ่ะ Temperance แปลว่าการเปลี่ยนแปลงความไม่คงที่ นะครับ อันนี้มีความหมายเกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะ แต่เป็นการเดินทางที่ผิดกับไพ่เบอร์ 0 นะครับ ไพ่เบอร์ 0 นั่นก็คือเรื่อยเปื่อยเที่ยวผ่อนคลาย เพื่อความบันเทิง แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้นะครับไม่ใช่ อันนี้ สถานการณ์บังคับ เปลี่ยนแล้วจะดีขึ้น เปลี่ยนแล้วเดินทางแล้วจะมีอย่างมีเป้าหมายนะครับ อันนี้นะครับ สิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปอย่างไรนั้น ถ้าด้วยไพ่ใบนี้ใบเดียวนะครับ บอกไม่ได้นะว่าดีร้ายประการใด แต่ว่าเราต้อง ดูไพ่อื่นๆประกอบนะครับ เพราะคำว่าเปลี่ยนก็เหมือนกับ The Death นั่นแหละ แต่ The Death นั่นนะ เปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือ อันนี้ไม่ขนาดนั้นนะครับ อันนี้แค่เปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นหรือเลวลงอะไรประมาณนี้ เปลี่ยนแบบที่ต้องทำอ่ะ อันนี้เปลี่ยนแบบ เราต้องทำนะครับ ส่วนไอ้ The Death นั่นนะเปลี่ยนแบบอยู่เฉยๆเดี๋ยวก็เปลี่ยน ถูกบังคับให้เปลี่ยนโดยอัตโนมัตินะครับ เช่นอันเนี้ย เดี๋ยวเราถ้าเกิดเป็นนักเรียนนักศึกษานะ ถ้าเกิดเปิดไพ่ใบนี้ถึงบางที เราไม่ได้คิดอยากกลับบ้านหรอก แต่ถ้าเปิดไพ่เจอใบนี้บางทีเราก็อาจจะได้กลับโดยที่แบบว่า ฉุกละหุกก็ได้นะ เราอาจจะแบบ ถ้าเกิดคนทำงานก็อาจจะเปลี่ยนงานปุบปับได้เหมือนกันนะ ไพ่ใบนี้นะครับ แล้วแต่เลย บางทีถ้าเกิดว่าไปตกอยู่ในปมปัญหาช่องปัญหานะครับ ก็เป็นไปได้ว่าปัญหาที่เกิดจากคุณที่ยังยึดติดหรือ การเปลี่ยนในครั้งนั้นจะสร้างปัญหาให้คุณ เช่นคุณไม่สามารถทำในสิ่งที่เปลี่ยนไปได้ นะครับ ก็ประมาณนั้น ขึ้นอยู่กับความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปตกอยู่ในช่อง อันนี้คือทุกอย่าง ถ้าเกิดไปอยู่ในช่องแก้ปัญหาก็เปลี่ยนมันซะ อะไรที่ไม่ดีก็เปลี่ยนออกไปซะ ถ้าเกิดเป็นบทสรุปก็ เดี๋ยวมันก็ดีเอง นะครับ ของเก่าไปของใหม่มา ใบนี้ให้ความหมายประมาณนั้นนะครับ ไม่อยู่ติดที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก้องแก้งก้องแก้งโคลงเคลงโคลงเคลง และใบเนี้ย ที่สำคัญนะครับ จะมีความข้องเกี่ยวกับการเดินทาง ครับ เดินทางอย่างมีจุดหมาย อันนี้บอกก่อนนะครับว่าประสบการณ์ส่วนตัวล้วนๆ ห้ามดราม่ากันนะ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ